ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ กองทัพธรรมของอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่สาม วรรณศูทร เมื่อกลับมาถึงหมู่เกวียนเรียบร้อยแล้ว สองพ่อลูกก็ปรึกษากันในเรื่องการเดินทางและอื่นๆ สุรเสนะถามว่า ข้าแต่ท่านบิดาเราออกเดินทางในเดือนจิตระ และตามกำหนดว่าจะไปพักฤดูฝนในกรุงสาวัตถี แต่การเดินทางของเราคงจะล่าช้าในระหว่างทางอยู่บ้าง พอย่างเข้าเดือนเวสาขะ ฝนก็จะเริ่มมีมาประปราย แต่ในเดือนเช่นนั้น บางปีฝนก็ตกหนัก ในปีนี้ถ้ามีฝนตั้งแต่เดือนเวสาขะ เราจะมิลำบากในหนทางหรือ ดูก่อนสุรเสนะ ระหว่างเดินทางมาจากแคว้นกาสี เจ้าได้สังเกตเห็นอะไรตามริมฝั่งแม่คงคาหรือไม่เกี่ยวกับฝนในปีนี้ ข้าแต่ท่านบิดาลูกไม่ได้สังเกตเห็นอะไรนอกจากเห็นดินบ้างทรายบ้างต้นไม้บ้างน้ำที่ไหลบ้างตามปกติธรรมชาติของมัน ดูก่อนสุรเสนะ ถ้าเจ้าสังเกตจะเห็นนกที่ทำรังตามต้นไม้ริมฝั่งแม่คงคานั้นทำรังต่ำกว่าปกติ และปูซึ่งขุดรูอยู่ตามริมน้ำก็วิ่งเข้าออกไปมาตามที่รูขุดไว้ต่ำ หาได้ใช้รูตอนที่สูงขึ้นมาไม่ แสดงว่าในปีนี้ฝนจะแล้งยิ่งกว่าปีก่อนๆ เพราะฉะนั้นในฤดูฝนแม้จะมีฝนบ้างก็ไม่ชุกนัก และยิ่งในเดือนเวสาขะหรือเดือนเชษฐะ ซึ่งเราเดินทางอยู่อุปสรรคเรื่องหนทางเป็นหล่มคงจะไม่มีเป็นแน่ หมายเหตุ เรื่องชื่อของเดือนต่างๆ เดือนจิตระเทียบด้วยเดือนห้าของไทย เดือนเวสาขะเทียบด้วยเดือนหกของไทย และเดือนเชษฐะเทียบด้วยเดือนเจ็ดของไทย ข้าแต่ท่านบิดา เราสังเกตฝนด้วยอาศัยสัตว์ข้อนี้จะแสดงว่าสัตว์มีความสามารถกว่ามนุษย์ได้หรือไม่ ดีละพ่อจะลองถามเจ้าถึงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสัตว์ เพื่อให้เจ้าสังเกตก่อนแล้วจึงตอบคำถามของเจ้าต่อไป เจ้าคงไม่เคยได้ยินว่าคนที่เดินเรือค้าขายทางทะเล เขานำนกชนิดหนึ่งเรียกว่านกหาฝั่งไปด้วย เมื่อเวลาชาวเรือหลงทางไม่รู้ว่าจะเข้าหาฝั่งทางไหน เขาก็จะปล่อยนกชนิดนั้นให้บินไปสู่ทิศต่างๆ แล้วคอยสังเกตดูว่ามันกลับมาสู่เรือทางทิศไหน และในทิศทางไหน นกที่ปล่อยไปไม่บินกลับมาเลย เจ้าลองนึกหาเหตุผลดูว่าด้วยการทำอย่างนี้ เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าฝั่งทะเลอยู่ทางทิศไหน เมื่อสุรเสนะตอบว่าไม่ทราบ ธนิยะจึงกล่าวต่อไปว่า นกชนิดนี้เมื่อปล่อยไปแล้วกลับมาสู่เรืออีก แสดงว่ามันหาฝั่งไม่พบ ถ้าไม่กลับมาสู่เรืออีก แสดงว่ามันหาฝั่งพบแล้ว มันก็บินไปเกาะอยู่ในที่ต่างๆ ตามปรารถนาของมันต่อไป สิ่งทั้งปวงในโลกนี้มีอยู่เป็นอันมาก ที่อยู่นอกเหนือความสังเกตของสามัญชน สัตว์บางชนิดอาจมีตา หู จมูก ลิ้น กาย อันว่องไวกว่ามนุษย์ เพราะความจำเป็นในการดำรงอยู่แห่งชีวิต และพืชพันธุ์ของมัน เช่น สัตว์บางเหล่าอาจเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน บางเหล่ามีหูไว จมูกไวเป็นพิเศษ บางเหล่าเหินไปได้ในอากาศด้วยปีก บางเหล่าอยู่ในน้ำได้โดยไม่จมน้ำตาย และบางเหล่าฝังตัวอยู่ได้ในดินไม่อึดอัด มองโดยส่วนหนึ่งอาจเห็นว่ามันสามารถกว่ามนุษย์ แต่ถ้ามองทางจิตใจแล้วจะประจักษ์ว่าสัตว์เหล่านี้เคยเป็นอยู่กันมาอย่างไรในพันพันปีก่อน ในปัจจุบันก็คงเป็นอยู่อย่างนั้น เพราะเหตุนี้มนุษย์ซึ่งเป็นผู้เจริญกว่าทางจิตใจ จึงสามารถจับวัวควายช้างม้า อันเป็นสัตว์ใหญ่โตแข็งแรงมาใช้งานได้ดังประสงค์ แม้ในหมู่มนุษย์ด้วยกัน ผู้ที่จะนับว่าดีเลวกว่ากันนั้น ก็มีความเจริญแห่งจิตใจสูงต่ำกว่ากันเป็นเหตุสำคัญ ในหมู่คนเราก็มีการดูหมิ่นเหยียดหยามกันประหนึ่งสัตว์ เช่นคนผู้เกิดในวรรณะศูทรจะเข้าใกล้ใครไม่ได้ ต้องแยกอยู่กันเป็นหมู่ เวลาเดินไปไหนก็ต้องหลีกทางให้ผู้มีวรรณะสูงกว่าในระยะห่าง เจ้าคงรู้จักคนพวกนี้ แต่คงไม่เคยเห็นหมู่บ้านของเขา ในวันพรุ่งนี้เมื่อบรรทุกสินค้าใส่เกวียนเสร็จแล้ว พ่อจะให้ติมพรุพาเจ้าไป ม้าสามตัวมีคนขับควบวิ่งตามกันไปนอกประตูเมืองราชคฤห์ เลียบธารน้ำเล็กๆตามแนวเขากาลกูฏ เมื่อเลี้ยวไปทางขวามือก็ถึงหมู่บ้านมุงแฝกเรียงรายเป็นแนวยาวไปตามที่ลาดแห่งเชิงผา ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเหล่านี้ในกาลก่อนไม่ผิดอะไรกับสัตว์ คนเหล่านี้จะนุ่งห่มผ้าสีดำหรือสีหม่น และโดยปกติผู้ชายจะไม่ใช้ผ้าห่ม เมื่อได้นุ่งหรือห่มแล้วก็ไม่มีการซักฟอกทำความสะอาด เพราะประเพณีห้ามไว้ ต้องนุ่งหรือห่มอย่างนั้นจนกว่าจะขาดใช้การไม่ได้ เมื่อเห็นคนที่นุ่งผ้าห่มสีอื่น อันแสดงวรรณะสูงกว่าก็ต้องหลีกให้ห่างอย่างน้อยสิบสองศอก จึงเป็นอันไม่ต้องกล่าวว่าคนเหล่านี้จะกินอาหารร่วมกับใครได้ การงานประจำวันคือการรับจ้างที่ต้องออกแรงแบกหามหรือขุดดิน บ้างก็ทำไร่ทำนาและแลกเปลี่ยนข้าวและผลไม้กับเครื่องใช้ต่างๆในระหว่างพวกที่นุ่งห่มดำด้วยกัน คนเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปนมัสการในเทวสถานสำหรับมหาชน เพื่ออ้อนวอนบูชา ต้องสร้างเทวสถานมุงแฝกของตนขึ้นเองตามมีตามเกิด ความรู้สึกซึ่งสั่งสอนตกทอดกันมาแต่ปางก่อน คือพวกตนเป็นชาติต่ำช้า จะเข้าใกล้คนชาติสูงไม่ได้ และถ้าฝืนระเบียบประเพณีนี้ ก็จะประสบความเสื่อมมีประการต่างๆ คนวรรณะศูทรนี้ ซึ่งชื่อว่าดูหมิ่นตนเองด้วยเต็มใจเพื่อทำเช่นนั้น เพราะมีความกลัวต่อภัยพิบัติ ด้วยเรื่องสำคัญที่สุดของประชาชนทั้งหลาย คือต้องจำชื่อและเชื้อสายแห่งบรรพบุรุษของตนให้ได้อย่างน้อยเจ็ดชั่วคน เพื่อจะได้รู้ว่าตระกูลของตนมีเชื้อสายแห่งชาติวรรณะอันบริสุทธิ์หรือไม่ ผู้ที่ระวังความบริสุทธิ์แห่งวงตระกูลของตนมาก คือกษัตริย์ พราหมณ์ ต่างไม่ยอมร่วมกินร่วมนอนกับคนต่างชั้น พราหมณ์บางคนที่เคร่งครัดเมื่อเห็นคนชั้นศูทรอันเป็นคนชั้นต่ำก็ดี หรือเห็นจัณฑาลหรือคนที่บิดามารดาต่างวรรณะผสมกันก็ดี ถือว่าได้เห็นสิ่งอันเป็นเสนียดแก่ตา ถึงกับล้างตาด้วยน้ำก็มี และชนในวรรณะศูทรนี้ยังแบ่งเป็นวรรณะย่อยออกไปอีกมากหลาย แต่ละพวกที่แบ่งแยกออกไปเล่าก็มีขนบธรรมเนียมประเพณี และเครื่องนุ่งห่มเฉพาะอย่างต่างกันตามท้องถิ่นนั้นๆ ผู้ที่ลงจากหลังม้าเป็นคนแรกคือติมพรุ ผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากธนิยะให้พาสุรเสนะมาดูหมู่บ้านศูทรนี้ พร้อมทั้งชาวขับเกวียนอีกคนหนึ่ง เมื่อได้มอบให้ชาวขับเกวียนดูแลม้าไว้แล้ว ติมพรุก็ชวนสุรเสนะเดินเข้าไปในหมู่บ้านนั้น ความคาดหมายเดิมของติมพรุผิดพลาดไปสิ้น แทนที่จะได้เห็นชาวศูทรแต่งตัวด้วยเครื่องนุ่งห่มสีดำ หรือสีหม่นดังเคยเห็นมาแต่ก่อน กลับพบว่าพากันนุ่งห่มผ้าสีขาวสะอาด และในสมัยอื่น เมื่อเห็นคนต่างวรรณะเข้ามา ก็จะพาวิ่งหนีหลบซ่อน ด้วยเกรงว่าตนจะเข้าไปใกล้คนสูงวรรณะกว่า บัดนี้กลับปรากฏว่าไม่มีใครแสดงอาการพรั่นพรึงซ่อนเร้น หรือถอยออกห่างดังแต่ก่อน ลักษณะแห่งบ้านเรือนที่อาศัยก็สะอาดตาขึ้นผิดปกติ สตรีผู้หนึ่งเดินออกมาจากโรงกระเดื่อง คือโรงดินที่ตำข้าวด้วยครกกระเดื่อง รับบุตรน้อยจากสามีมาโอบกอด แล้วให้บุตรนั้นฟ้อนอยู่ที่อกของนาง บางผู้นำน้ำมาจากบ่อทูลเหนือศีรษะด้วยท่าทางอันร่าเริง และชาวบ้านหมู่นั้นเมื่อเห็นอาคันตุกะแปลกหน้ามาก็เข้ามาซักถามด้วยอาการอันสำแดงไมตรีจิต ติมพรุไต่ถามถึงที่อยู่ของนายบ้าน พวกเขาก็ชี้มือไปณเรือนหลังหนึ่ง ซึ่งปลูกใหญ่โตเป็นพิเศษ ขณะนั้นนายบ้านกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูเรือน มีผู้คนเดินขวักไขว่ ด้านนอกเรือนซ้ายมือมีคนกำลังกรอด้าย อีกทางหนึ่งกำลังทอเป็นผืนผ้า เมื่อติมพรุพาสุรเสนะเข้าไปหา ทำคารวะนายบ้านแล้ว ก็แจ้งความจำนงของตนว่า นายบ้านผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นพวกพ่อค้าเกวียนเดินทางมาแต่กาสีชนบท จะไปต่อไปยังแคว้นวัชชี วันนี้นายของข้าพเจ้าให้พาบุตรหนุ่มของท่านคนนี้มาดูหมู่บ้านของท่าน ข้าพเจ้าจึงมาขอความเอื้อเฟื้อจากท่าน เพื่อได้รับอนุญาตให้เที่ยวชมได้ ดูก่อนอาคันตุกะ ข้าพเจ้าขอต้อนรับท่านด้วยความยินดี เชิญท่านนั่งพักดื่มน้ำให้หายเหนื่อยเสียก่อนเถิด แล้วจึงค่อยเดินดูหมู่บ้าน ติมพรุและสุรเสนะได้ตามนายบ้านไปนั่งพักณตั่งยาวในชายคาแล้วจึงถามขึ้นว่า นายบ้านผู้เจริญ ข้าพเจ้าเคยผ่านมาในสมัยหลายปีก่อนโน้น ประชาชนในหมู่บ้านนี้นุ่งดำห่มดำ คอยหลบหนีไม่เข้าใกล้ ความเป็นอยู่ก็ดูแร้นแค้น บ้านเรือนก็สกปรกไม่น่าดู แต่ข้าพเจ้ามาครั้งนี้เห็นสิ่งทั้งปวงเปลี่ยนไปก็ให้รู้สึกสงสัยอยู่ เหตุไฉนท่านจึงพากันมานุ่งผ้าขาวสะอาด และละเลิกประเพณีของตนเสีย ดูก่อนอาคันตุกะ สมัยก่อนเราเป็นชาติศูทร เป็นคนวรรณะต่ำที่สุด เราจึงต้องเป็นอยู่อย่างนั้น บัดนี้เราพ้นจากความเป็นศูทรแล้ว เราจึงเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของเรา นายบ้านผู้เจริญ ข้าพเจ้ายิ่งสงสัยหนักขึ้น ชาติของคนนั้นกลับกลายได้อย่างไร ท่านจึงว่าท่านพ้นจากความเป็นศูทรแล้ว ดูก่อนอาคันตุกะ ท่านรู้จักพระสมณะโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ พระองค์เป็นศาสดาของพวกข้าพเจ้าชาวขับเกวียนทั้งหลาย ทำไมข้าพเจ้าจะไม่รู้จัก บัดนี้พวกเราได้เกิดใหม่เป็นบุตรแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ชาติของเราจึงเปลี่ยนไป ดูก่อนอาคันตุกะ สมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จมาโปรดพวกเราชาวชั้นต่ำ พระองค์ได้ห้ามมิให้พวกเราหลบหนี ทั้งที่พระองค์มีชาติเป็นกษัตริย์ เมื่อได้เรียกพวกเราให้ไปประชุมกันแล้ว ก็ทรงสั่งสอนชี้เหตุผลและประทานชาติใหม่แก่เรา ทั้งได้ทรงแนะนำให้พวกเราเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น พระองค์ทรงสั่งสอนพวกท่านอย่างไรเล่าท่านนายบ้าน ข้าพเจ้าใคร่จะฟังไว้ประดับความรู้บ้าง พระองค์ให้พวกเราหาไม้แห้งต่างๆมาเท่าที่จะหาได้ เช่นไม้มะเดื่อ ไม้ตะเคียน ไม้จิก ครั้นแล้วให้จุดไฟขึ้น เมื่อไฟติดแล้วจึงให้พวกเราดูว่า เปลวก็ดี แสงของไฟก็ดี สีของไฟก็ดี อันเกิดจากไม้ต่างชนิดกันนั้น มีลักษณะผิดแผกกันอย่างไรบ้าง เมื่อเราเห็นว่าเปลวไฟแสงไฟ สีไฟเป็นอย่างเดียวกัน พระองค์จึงตรัสว่าคนเรานั้นจะเกิดในชาติกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ หรือศูทรก็ตามที ถ้าทำความดีแล้วก็ได้รับผลดีชื่อว่าเป็นคนดี ถ้าตรงกันข้ามคือทำความชั่วแล้วก็ได้รับผลชั่วและชื่อว่าเป็นคนชั่ว คนชั่วคนดีในศาสนาของพระองค์มิได้อยู่ที่ชาติกำเนิด หากอยู่ที่การกระทำ เพราะฉะนั้นใครก็ตามไม่เลือกชั้นวรรณะ ย่อมมีสิทธิ์ออกบวชประพฤติพรหมจรรย์เสมอกันหมด หรือแม้จะไม่บวชพอใจจะเป็นคฤหัสถ์ตั้งอยู่ในศีลธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ประพฤติเลวทรามต่ำช้า ก็ชื่อว่าเป็นผู้สูงโดยคุณธรรม พระองค์ตรัสเล่าว่าสมัยหนึ่ง พระองค์ประทับณโคนไม้ในฤดูหนาวมีหิมะตก พราหมณ์ผู้หนึ่งเข้ามาถามพระองค์ว่าเป็นชาติอะไร พระองค์ตรัสตอบว่าท่านอย่าถามถึงชาติเลย จงถามถึงความประพฤติดีกว่า นี้แสดงให้เห็นหลักธรรมในศาสนาของพระองค์ว่ามุ่งอย่างไร จำเดิมแต่พวกเราได้ฟังธรรมและได้รับชาติใหม่ คือเท่ากับเป็นโอรสของพระองค์ในทางธรรมแล้ว พวกเราก็ตั้งกฎขึ้นว่าผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เมื่อเปลี่ยนชาติเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มแล้ว จะต้องเปลี่ยนความประพฤติด้วย ผู้ใดก็ตามถ้าปรากฏว่าเป็นผู้ลักช่อล่อลวงหรือประพฤติเลวทรามแล้วจะต้องถูกขับออกจากหมู่ ให้ไปอยู่นอกเขตและคงกลายเป็นชาติศูทรตามเดิม เว้นแต่จะกลับตัวได้ตั้งอยู่ในความดีต่อไป จึงจะยอมให้กลับเข้าหมู่อีก เมื่อนายบ้านเล่าให้ฟังดังนั้นแล้วก็พาติมพรุและสุรเสนะออกเดินชมหมู่บ้านต่อไป บ้านเหล่านี้แม้มุงด้วยแฝก แต่ก็สร้างอย่างมีระเบียบ มีทางเดินติดต่อถึงกัน บ่อน้ำขนาดธรรมดามีอยู่ประจำเคียงหน้าบ้านแทบทุกแห่ง บนเนินเขาที่สูงขึ้นไปมีสวนมะม่วงและไม้ล้มลุกที่ใช้เป็นอาหาร ณ ชายเขาห่างจากหมู่บ้านไปเล็กน้อย มีกุฏิสองถึงสามหลัง มีบรรพชิตแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งเดินทางจากเวรุวนารามมาประจำสั่งสอนธรรมะแก่ชาวบ้านเหล่านี้ ม้าสามตัวเดินเรียงกันเลียบธารน้ำเชิงผากาลกูฏกลับไปตามทางเก่าซึ่งเคยมา แต่ในการเดินทางกลับนี้ดูเหมือนผู้อยู่บนหลังจะมีดวงตาเบิกบานผิดปกติ กลับมาติดตามรับฟังกองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ